เหรอ
ช่วยด้วยช่วยด้วย อามีโดนของวัวแย่แล้วอ่ะ อาจิ๋วของวัวถูกจับตัวไปเนี่ย
ไหนไปแจ้งตำรวจดิ เออ
มันบอกไม่ให้ว่าแจ้งตำรวจว่าไม่แจ้งตำรวจมันจะฆ่าอาจิ๋วของวัว
ช่างอาตีมันดิโอ้ย
งั้นว่าให้ลือสองล้าน
สองล้าน
อ่ะจะให้ว่าไปเจอที่ลาฟ้าที่ไหนนะ อ๋ออ่ะ แก กินยาคลายเครียดกล่องนองดีกว่า หนึ่งไม่กล่องนอง เกือบลืมคุณหมอสั่งไว้ว่าต้องให้กินยาคลายแค่กล่องนอง
แม่ภาษาไทยนั้นตีความหมายหลากหลายก็จริงนะครับแต่ในกรณีนี้เนี่ยคงไม่มีใครเข้าใจผิดเหมือนเจ๊หรอกนะครับว่าให้กินทุกครั้งที่จะนอนน่ะ
おはようございますค่ะหัวหน้า มีอะไรให้หมามีโปโปรับใช้คะ
เรามีงานใหญ่ต้องทำกันคุณต้องไปถ่ายเอกสารสำคัญมาให้ผม สำเนาทะเบียนบ้าน บัตรประชาชน บัตรข้าราชการ เอกสารหลักฐานคดี และรูปถ่ายอย่างละห้าชุด
อุ๊ยเยอะจังอะมามีโปโกจำไม่ได้
งั้นแป๊บนึงเดี๋ยวผมเขียนให้ อันนี้ไปถ่ายมาห้าชุด
ค่ะหัวหน้า ได้แล้วค่ะหัวหน้า
อ่าครบเนาะ เฮ้ย ผมให้คุณไปถ่ายเอกสารในแฟ้มไม่ใช่ถ่ายโน้ตที่ผมเขียนคุณเข้าใจผมไหมเนี่ย แม่สื่อสารก็ไม่รู้เรื่องอย่างนี้แล้วงานจะไปรอดไหมครับเนี่ย ไม่เป็นไรเดี๋ยวผมจัดการเอง อ๋อเดี๋ยวผมฝากดูแลสำนักงานด้วยนะเดี๋ยวผมจะออกไปข้างนอก
ค่ะ
ทำทำทำลองลองอาคุมหมอบอกให้กินกอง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 มากแต่ว่าอาคุมเสงี่ยมฟังมาค่ะ
เอามาแล้วเหรอเจ้ ไหนล่ะหลักฐานที่บอกว่าลูกเจ้ถูกจับตัวไปอ่ะ
อันนี้นะคะมันชาเบอร์เนี้ยโทรมาหาว่า
เบอร์นี้ใช่ไหม
อ๋อใช่แล้ว
มามิโบโกะซังคุณช่วยหาพิกัดของเบอร์โทรศัพท์นี้ให้ผมหน่อย
ได้ค่ะ เดี๋ยวสักครู่ติดต่อกลับนะคะ ค่ะ
อันนี้เป็นเงินก้อนแรกของลือ และนี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้ลือตามหาตัวอติของอัวไล่
แหมพิมพ์อักษรตกไปตัวเดียวก็ทำให้ความหมายของคำเปลี่ยนไปเลยนะครับเจ๊ แหมหน้าเหมือนรูไทยจริงๆหน้าตาไม่น่ามีค่าถึงสองล้านเนี่ย
อาตะกี้ลือพูดมาแล้วนะคะ
เปล่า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 ว่าแต่เจ๊คันอะไรเนี่ย
ก็อัวเป็นขี้กับไอ
ทำไมเจ๊ไม่ไปหาหมอล่ะ
ก็อัวตามมาแล้วอาคมหมอให้ยาทาก้งมา อาลือรู้นะ ว่าครั้งที่แขนจะให้อัวทาที่ก้งทำไม
มันหาที่คัน
อะไรนะ
แหมคุณหมอเขาเขียนบัตรนิดเดียวเจ๊แกเล่นอ่านจากคันเป็นก้นซะงั้นน่ะ
พบแล้วค่ะ
ขอนแก่น
เออขอโทษนะคะห้องน้ำอยู่ไหนคะ
อ๋อคุณยายเดินย้อนกลับไปครับเราเลี้ยวซ้ายครับคุณยาย
เอ้าก็ย้อนไม่ได้บอกค่ะ
มันก็ไม่ถึงห้องน้ำสิครับคุณยาย แหมเลยแหมเอาละครับภาษาอีสานย้อนก็แปลว่าเต้นให้เข้ากับจังหวะซะด้วยแล้วคุณยายจะทำยังไงล่ะครับเนี่ย
โอ้ยยังปวดหลังอยู่เมีย
ยายของใคร
เอ้า เมื่อกี้คนที่ยายถามมาบอกให้เดินย้อนไปห้องน้ำค่ะนะ
เอ้า ยายไปซื้อกับพ่อเหรอครับ
บอกค่ะ
ครับ
เอ้าบอกว่าเดินย้อนไปห้องน้ำที่ถึงขนาด
โอ้ย ยายซื้อกับพ่อ
โอ้บอกค่ะขอบคุณค่ะ
ครับ
เฮ้ยเต็มเลย
อะไรกันวะ
แกเก่งเหมือนเดิมเลยนะเว้ยถึงรู้ว่าต้องมารับกันที่เนี่ย
ก็แปลงรหัสที่แกส่งมานั่นแหละ บรรทัดแรกผิดสี่คำ บรรทัดที่สอง สาม และสี่ไม่ผิดสักคำ ส่วนบรรทัดสุดท้ายผิดสองคำ ตรงกับรหัสไปรษณีย์ของที่นี่เลย ว่าแต่ว่างานง่ายๆอย่างนี้แกถึงกับเรียกฉันมาเลยเหรอวะ แถมลงทุนนั่งเครื่องบินมาอีก เสียตังค์ตั้งหลายบาท อย่างนี้มันเข้ากับสุภาษิตไทยที่เรียกว่า
เห็นช้างขี้เอาใบบัวปิดใช่ไหมคะ เห็นช้างขี้จับตั๊กแตน
โอ้ย เขาเรียกว่าขี่ช้างจับตั๊กแตน
ฉันให้ลูกน้องเตรียมคนที่คาดว่าจะให้เบาะแสเกี่ยวกับคนร้ายไว้แล้วนะ
เยี่ยมไปเลยงั้นเราไปกันเดี๋ยวนี้เลย
เนี่ยที่จอดรถของฉัน
โอ้โห
ว้าวดีนะคะหัวหน้า
มันแน่อยู่แล้ว งั้นฉันไปเอารถก่อนนะ
เราไม่ต้องรอนะคะหัวหน้า
เออรถมันหรูจริงๆอ่ะ
ค่ะ
ขอโทษที่รบกวนเวลาเล่น เฟซบุ๊ก ของคุณนะครับ คุณช่วยเล่าเหตุการณ์ที่คุณว่าพบเบาะแสของเด็กหายให้ผมฟังหน่อยสิ
ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเมื่อวานอะนะฉันอะไปเดินช็อปอยู่ที่เซ็นทรัลกับเพื่อนๆอะแล้วก็แบบปรากฏว่าไปเห็นเด็กคนนึง น่ารักเวอร์แบบอ้อใจละลายแบบก็เลยเข้าไปขอเบอร์แล้วก็ขอเมล add ลงเฟซ อัพรูปขึ้น อืมมีคนมากดไลค์อะตรึมเลย ว้าย แป๊บเพื่อนทักมา
แล้วคุณเห็นคนที่มาด้วยหรือเปล่า สรุปว่าคุณเห็นหรือไม่เห็นกันเนี่ย
แป๊บนะตัวเองเขาขออัปเดตตอน
ถ้างั้น เด็กที่คุณเห็นเนี่ย หน้าตาเหมือนในรูปใช่ไหม
หน้าตาประหลาดมากเลยอะฉันไม่อัพลงเฟซลงนะหน้าตาอย่างเงี้ยลงเฟซฉัน
คุณช่วยเล่าเบาะแสเกี่ยวกับเด็กในรูปนี้ให้ผมฟังหน่อยสิ เออผมก็จำไม่ค่อยได้ครับ จากการสังเกตของผม ลักษณะของคนร้าย น่าจะมีมวลประมาณสักห้านี่แหละครับ ความเร็วของฝีเท้าน่าจะอยู่ ที่หนึ่งกิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ แรงมันน่าจะอยู่ที่อืม F คอม A อืม F คอม A F คอม A ผมว่าผมขอไว้บ่อย
อ๋อเด็กคนนี้เหรอคุณ งั้นคุณเตรียมตัวรับฟังเบาะแสเด็กคนนี้จากบทเพลงของผมได้เลยครับผม ขอเสียงตบมือหน่อยครับ อ่าขอบคุณครับ อ่า ปาโนเบโนปะปุปะนะปาเบนาปาโนเบโนปะปุปะนะนา ฮูวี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 ปุ ฮา เจอเธอบนรถสายสี แต่ไม่รู้สถานีไหน เจอแล้วก็ใจหวั่นไหว และนี่มันตัวอะไร บางคนเขาเรียกตัวด้วง บางทีมันกินไม้ไผ่
คนร้ายน่าจะอยู่แถวสะพานเส้นถนนมิตรภาพอะครับ
แล้วที่ไหน
อืม เอ่อแถวปั๊มเอสโซ่อะครับ
ใช่ไหม
ใช่ไหม
เหรอ
เอ่อนี่ผมก็ไม่ค่อยแน่ใจครับเพราะว่าผมเอาข้อมูลนี้มาจากน้องสกอยผมด้วย แล้วน้องสกอยผมก็มาจากคุณลุงเขาอีกที แล้วคุณลุงเขาก็จะเอามาจากเด็กเขาอีกที แล้วเด็กเขามาจากกิ๊กเขาอีกที กิ๊กเขาก็มาจากพ่อจากแม่เขามั้ง
สวัสดีค่ะ ก็คือเรื่องมันมีอยู่ว่าเอ่อทุกวันหลังจากที่หนูเลิกเรียนใช่ไหมคะ หนูก็จะไปเดินดูดื่มธรรมชาติที่บึงแก่นนครนะคะ แล้วทีนี้พอไป เจอเด็กคนนี้อะค่ะ ซึ่งหนูก็เดินทุกวัน แล้วหนูก็ไม่เคยเห็นหน้าเขามาก่อน หนูก็เลยไปทักเขา แล้วพอหนูคุยกับเขาได้ไม่นาน เขาก็บอกว่า เขาอะมาจากกรุงเทพ แล้วจากนั้นนะคะคุณยาย อืมก็มีคุณยายแก่ๆคนนึงค่ะ แล้วก็เดินเข้ามาบอกว่าห้ามคุยกับคนแปลกหน้า จากการสังเกตของหนูนะคะ หนูคิดว่าเหมือนไม่ใช่ คุณยายกับหลานกันจริงๆอะค่ะ เพราะว่า ดูจากลักษณะเหมือนคุณยายไม่ได้รักเด็กคนนี้เลยอะค่ะ แล้วเป็นคนที่ เหมือนไม่ได้อยู่ในท้องถิ่นนะคะ
ว่าไงบ้างวะ จากการสัมภาษณ์พอใจอะไรบ้างไหม
ก็พอได้เรื่องแต่เด็กนักเรียนคนสุดท้ายนี่แหละ ที่ให้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์สุดแล้ว อย่างสาวน้อยคนแรกอะนะ เพราะแกไม่ยอมเอารูปไอตีให้เขาดู เขาเลยเข้าใจผิดกันหมด
โอเค โอเค ฉันยอมรับนะว่าฉันไม่ชัดเจนพอ ว่าแต่ว่าไอ้หนุ่มนักดนตรีกับนักวิทยาศาสตร์ ฉันไม่ไหวจริงๆว่ะ พูดจาก็ไม่รู้เรื่อง เอาแต่ภาษาทางวิชาชีพ ภาษาของตัวเองมาพูด แล้วไอ้เด็กแว้นล่ะ เป็นไงบ้าง
ฉันว่านะไอเด็กแว้นนะ มันฟังข่าวมาจากหลายทอด ไม่รู้ตอนมันมาเล่าให้เราฟังอ่ะ ข่าวสารอาจจะผิดเพี้ยนได้เว้ย
มันมีโปโกสั่งก้า
เข้ามาเลยมามิโปโกะ
และฐานข้อมูลเพิ่มเติม
ต้องทนกับความทรมาน กับการสื่อสารที่ไม่เข้าใจ ปล่อยกายและใจให้เบิกบาน อย่ากลัวเธอฉันไม่ทำร้ายใคร No.